โอเคค่ะ เรามา What's in my bag กันดีกว่า ไม่ได้ทำนานละ มีเป๋าตังกระเป๋าโบเทก้าชุด Mugler พอออกรายการ สวย ทำหน้าแบบนั้น
ดู
จะบอกต่อ มีเป๋าตังนะคะ เป๋าตัง ที่ร้านเครื่องสำอาง เพราะว่าต้องกลับไปแพ็คของต่อ แว่นกันแดดของซานลอรอง มีแว่นสายตาของมิวมิว มี เบอร์โทรใหม่ที่ซื้อมา มี lip balm Christian Dior ใช้ดีมาก มี สเปรย์แอลกอฮอล์ มี โฟมล้างหน้า กิฟ Boss Lady โทรศัพท์บริษัท เพราะว่า
ต้องทำงานต้องทำงาน
มันต้องทำงาน โอ้ยน่างง มี ปากกา
ปากกาว้ายปากกาใส่กระเป๋าได้อืม
เฮ้ยปากกาน่ากลัวมากเป่าขาวอันนึงนะ แล้วก็มี อะไรเนี่ยเพื่อน
อืม
ครีมทำมือ
อืม
ยาแก้แพ้ แพ้นู่นแพ้นี่ตลอดเวลา หูฟังเพราะชีวิตอยู่กับเสียงเพลงค่ะ แล้วมีโฟมอีกอันนึงไว้มีโฟมสองอันเลยอะเธอฉันล้างหน้าเก่งมาก แผ่นแปะสักเพราะเพิ่งไปสักมา แล้วก็มีหวีเน่าๆของปู บิ๊กบอกปูไม่ได้พูดจริงๆหวีข้างในมีอะไรอ่ะ
ลูกหินดินทรายเหรอฮะ
เออก็ตามนั้นนะคะ ติดตามปูบนแชร์ด้วยค่ะ จริง ๆ มันต้องมีสินค้าปูด้วยแต่สินค้าปูอยู่ข้างล่างค่ะ ฝากแบรนด์ Lila Wellness ด้วยนะคะ แล้วนี่อะไรอยู่ตรงเนี้ย อันนี้คือโฟม เอาใหม่ ขายโฟม ช่างมันเถอะ โอเค
เออ
ก็ตามนั้นเนาะฝากหน่อยค่ะ